สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับจูเลียลิน เทอร์เนอร์อายุ 23 ปีเธอเป็นเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เด็กในวัยเพียงประมาณ 5 ขวบเท่านั้นเธอถูกส่งไปยังสถานสงเคราะห์และด้วยความโชคดีของเธอมีคู่รักคู่หนึ่งได้เห็นเธอเข้าแล้วรู้สึกถูกชะตาพวกเขาจึงได้รับเธอมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมครับตั้งแต่เด็กจนโตเธอเป็นคนที่น่ารักเชื่อฟังในสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดอยู่เสมอเธอรู้ว่าเธอมาจากที่ไหนและไม่เคยลืมว่าเธอเป็นคนที่โชคดีมากๆคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เธอและครอบครัวอาศัยอยู่ที่รัฐจอร์เจียในสหรัฐอเมริกาพ่อและแม่เลี้ยงของเธอถือได้ว่าเป็นคนที่มีฐานะอยู่พอสมควรเพราะพวกเขาเป็นนักธุรกิจแต่อาจจะไม่ได้มีเงินล้นฟ้าอะไรขนาดนั้นแต่ก็สามารถอยู่ได้อย่างสบายไปจนแก่นอกจากนี้พ่อและแม่เลี้ยงของเธอยังมี connection กับหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นตำรวจทนายหมอและอื่นๆมันทำให้เธอได้เข้าถึงคนเหล่านี้ได้ง่ายพอตัวด้วยความที่พ่อกับแม่เลี้ยงของเธอเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมหลังจากที่เธอเรียนจบม.ปลายเธอได้เข้าไปฝึกงานในสำนักงานทนายความแห่งหนึ่งและศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายความฝันของเธอตั้งแต่วัยเด็กเธอบอกกับพ่อและแม่เลี้ยงของเธอมาตลอดว่าเธออยากโตไปเป็นคนที่มีคุณธรรมรับใช้ชาติบ้านเมืองเป็นคนที่คอยดูแลความปลอดภัยให้กับทุกคนโดยอาชีพที่เธออยากทำมากที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานที่เธอฝึกงานด้วยแจ้งว่าจูเลียเป็นคนที่ขยันตั้งใจแม้ว่าสิ่งที่เธอต้องฝึกระหว่างทำงานมันยากมากแต่เธอก็สามารถทำมันออกมาได้ดีดูท่าทีแล้วก็มีแววที่เธอจะสามารถไปต่อได้แต่ทว่าความฝันของเธอที่อยากเป็นตำรวจเธอจึงไม่ได้เรียนต่อทางด้านกฎหมายเธอตัดสินใจสมัครงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพักแห่งหนึ่งแต่น่าเสียดายครับที่ร่างกายของเธอนั้นยังไม่พร้อมมันจึงทำให้เธอไม่สามารถทำตามความฝันของตัวเองได้อย่างไรก็ตามเธอยังไม่หยุดเพียงเท่านี้เธอเชื่อว่าถ้าเธอได้มีส่วนร่วมเล็กๆน้อยๆกับการช่วยเหลือคนเธอก็จะทำเธอจึงหันไปเป็นโอเปอเรเตอร์ที่คอยรับสาย 911 แทนในปี 1991 ครับหลังจากที่เธอได้ทำงานที่ชอบแล้วสิ่งที่ตามมาคือมันจะมีนายตำรวจหนุ่มๆหล่อๆที่เธอสนใจอีกด้วยครับด้วยความที่ในช่วงนั้นเธอเองก็ยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่เวลาเห็นใครหน้าตาดีเธอก็มักจะเข้าไปทักทายทำความรู้จักและมีบางคนที่สนใจในตัวเธอเช่นเดียวกันมันจะมีบาร์อยู่แห่งหนึ่งที่ตำรวจหรือคนที่ทำงานในเครื่องแบบมักจะไปกันซึ่งเธอเองก็จะเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่โดดเด่นเป็นคนที่สนใจของชายหลายๆคนด้วยนอกจากนี้ภายนอกของเธอดูเป็นคนหรูหราขับรถแพงๆแต่งตัวเซ็กซี่เธอใช้เงินเป็นว่าเล่นเลยครับทุกๆคนที่รู้จักเธอช่วงนั้นเชื่อว่าเธอมีเงินใช้มากขนาดนี้ก็น่าจะมาจากพ่อและแม่เลี้ยงของเธอนั่นเองที่คอยส่งเสียสนับสนุนเธออยู่ตลอดทุกๆครั้งที่บาร์ปิดให้บริการหลายๆคนก็จะแยกย้ายกันกลับไปบ้านใช่ไหมครับแต่สำหรับจูเลียเธอไม่เคยกลับบ้านคนเดียวครับเธอมักจะมีผู้ชายไปกับเธอด้วยเสมอแต่อย่างว่าแหละครับเธอยังเป็นวัยรุ่นและยังไม่จริงจังกับใครมากนักคือเธอใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆจนพ่อและแม่เลี้ยงของเธอเริ่มไม่ค่อยส่งเงินให้เธอใช้แล้วเพราะมันเกินตัวซึ่งเธอเองก็เริ่มตื่นจากความฝัน ว่าสิ่งที่เธอเป็นสิ่งของที่เธอใช้อยู่ทุกวันนี้มันไม่ได้หามาง่ายๆและการออกไปเที่ยวออกไปสังสรรค์ก็ค่อยๆลดลงทีละน้อยจนเธอได้ไปรู้จักกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเกลน เทอร์เนอร์ในปี 1992 เขาอายุ 28 ปีเป็นนายตำรวจที่มีเสน่ห์หน้าตาดูดีดูเท่เวลาว่างของเกลนเขามักจะออกไปเที่ยวไปนั่งดื่มชิลๆกับเพื่อนซึ่งสไตล์การใช้ชีวิตของเขากับเธอมันคล้ายๆกันเลยครับและยิ่งเขาเองไม่เคยทำตัวว่าสนใจในตัวเธอเลยมันยิ่งเหมือนกับทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองต้องทำอะไรสักอย่างเธอจึงออกตัวเข้าไปจีบเขาในขณะที่เขากำลังนั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนครับเธอดูกล้าบ้าบิ่นจริงๆเกลนจากข้อมูลเพื่อนๆของเขาเล่าว่าเกลนเป็นคนที่ขี้เล่นสนุกไม่คิดอะไรเยอะเขายอมเสียสละเพื่อเพื่อนได้เสมอเป็นคนที่จริงใจสุดๆคนหนึ่งโดยหลังจากที่ทั้งสองได้ทำความรู้จักกันใหม่ๆในช่วงแรกความสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ได้พิเศษอะไรเกลนยังพูดเล่นกับเพื่อนว่านี่มันเป็นแค่ one night stand แค่นั้นไม่มีอะไรแต่ทุกๆวันหลังจากที่พวกเขาทั้งสองมีอะไรกันจูเลียมักจะส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้อยู่บ่อยๆจนทำให้เกลนผู้ชายที่อ่อนโยนได้ตกหลุมรักเธอไปเต็มๆเพราะไม่เคยมีใครทำอะไรแบบนี้ให้เขามาก่อนเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่พิเศษขึ้นมาทันทีความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้เริ่มก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับพวกเขาหวานกันมากๆทำอาหารให้กันกินอยู่บ่อยๆพวกเขาเดทกันได้ราวๆเกือบ1 ปีทุกฝ่ายต่างรับรู้ถึงเรื่องที่เดทกันดีไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครซึ่งเกลนเองเห็นว่าตัวเขาเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วจึงอยากทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเขาไม่อยากใช้ชีวิตคนเดียวแบบไม่คิดอะไรเหมือนแต่ก่อนแล้วเขาได้ตั้งเป้าหมายอนาคตและจูเลียก็อยู่ในความคิดนั้นด้วยครับซึ่งเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับเธอจริงๆต่อมาเขาได้ไปปรึกษากับเพื่อนสนิทของเขาหลายๆคนที่ทำงานและบอกว่าเขาพร้อมที่จะขอจูเลียแต่งงานแล้วหลายๆคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าทำไมไม่ดูให้มันนานกว่านี้อีกหน่อยเพื่อนๆพยายามพูดให้เขาคิดเยอะกว่านี้ครับเนื่องจากหลายๆคนรู้ดีว่าจูเลียเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเธอชอบไปมีอะไรกับคนอื่นไปทั่วพวกเขาไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าช่วงที่ทั้งสองคนเดทกันอยู่เธอแอบไปมีอะไรกับใครด้วยหรือเปล่าแต่สิ่งต่างๆที่ถูกพูดออกไปมันไม่สามารถทำให้เกลนเปลี่ยนใจได้เลยและในท้ายที่สุดทั้งคู่ได้แต่งงานกันไปในวันที่ 21 สิงหาคมปี 1993 ครับเพื่อนๆของเกลนหลายคนต่างรู้สึกเป็นห่วงว่าชีวิตการแต่งงานในครั้งนี้มันจะไปได้ไกลสักแค่ไหนกันบางคนถึงกับวางพนันกันเลยครับว่ายังไงก็ต้องเลิกแน่คู่นี้อย่างไรก็ตามเนื่องจากมันเป็นการตัดสินใจของเกลนเพื่อนๆเองไม่ได้ขัดใจอะไรและปล่อยให้มันผ่านไปครับจากนั้นพวกเขาได้ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันและทีนี้เรื่องทุกอย่างในบ้านของเขาหรือเรื่องเงินประกันเองก็ตามเกลนได้ใส่ชื่อของเธอลงไปในเอกสารทั้งหมดด้วยโดยจากเดิมที่มีแม่ของเขาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วและยิ่งไปกว่านั้นครับจูเลียได้พยายามบอกกับเขาว่าทำไมไม่เอาชื่อของแม่เขาออกไปด้วยเพราะนี่มันเป็นเรื่องของพวกเขาสองคนแม่ไม่เกี่ยวเหมือนกับว่าความรักมันบังตาครับเขาได้ไปหาแม่ของตัวเองที่บ้านและพูดถึงเรื่องเงินประกันชีวิตเขาขอเอาชื่อแม่ของเขาออกซึ่งตอนนั้นตามรายงานของแม่เกลนรู้สึกว่ามันแปลกจริงๆทำไมถึงมาขอเรื่องอะไรแบบนี้มันเหมือนกับว่ามีจูเลียมายืนอยู่ข้างหลังแล้วให้เขาพูดสิ่งนั้นออกมาแต่สุดท้ายแม่ของเขาก็ไม่ยอมซึ่งเรื่องนี้ได้จบลงไปครับในเวลาต่อมาด้วยความที่ทั้งคู่เป็นพนักงานให้กับสถานีตำรวจแห่งหนึ่งในเมืองแอตแลนตา เงินเดือนของทั้งคู่ก็ถือได้ว่าค่อนข้างดี แต่การใช้เงินของจูเลียมันเริ่มมีปัญหามากขึ้น จนทำให้เกลนรู้สึกกดดัน และเริ่มมีหนี้เข้ามา มันทำให้เขาต้องไปหางานสำรอง คือไปเป็นพนักงานให้กับปั๊มแห่งหนึ่งด้วยครับ ตามรายงานแจ้งว่าเขาทำงานตลอด 7 วันเต็มๆ ในขณะที่จูเลียใช้เงินที่เกลนพยายามตามหามา หมดไปกับการออกไปสังสรรค์ ดื่มกับเพื่อนของเธอซะมากกว่า ช่วงที่เธอออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ เธอเองก็ได้รู้จักกับคนใหม่ๆเยอะเลยครับ และคนที่เธอสนใจที่จะเป็นมากกว่าเพื่อนก็คือแรนดี้ ทอมสัน ทำงานเป็นนักดับเพลิง อายุ 32 ปี พวกเขาได้เจอกันและทำความรู้จักกันในปลายปี 1993 ครับ มันจะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่พ่อและแม่เลี้ยงของเธออาศัยอยู่นั่นเองครับ เธอจึงใช้เหตุผลที่ว่ากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ และออกไปสังสรรค์กับเพื่อนเก่า เกลนจึงไม่ได้คิดอะไรกับเรื่องนี้ ต่อมาหนี้ที่จูเลียได้สร้างไว้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันทำให้เกลนต้องเริ่มทำงานหนักมากขึ้น เขาทำงาน 3 ที่เลยครับ คือรับจ็อบทั่วไปเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายต่างๆ และนี่มันยิ่งทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับเธอมากสักเท่าไหร่นัก แถมจูเลียเองหลังจากที่แต่งงานกันได้ไม่ถึง 6 เดือน เธอมักจะขอเขาไปเยี่ยมพ่อกับแม่เลี้ยงอยู่บ่อยครั้ง แต่หารู้ไหมครับว่าเธอแอบไปหาแรนดี้ทุกอาทิตย์มันบ่อยมากๆ เพื่อนของเกลนเองที่เคยพยายามให้เขาคิดทบทวนเรื่องแต่งงาน เพราะเพื่อนบางคนได้ทราบข่าวลือมาว่าภรรยาของเขากำลังนอกใจอยู่ ไปมีชู้เป็นนักดับเพลิงอยู่อีกเมืองหนึ่งและมีหลายๆคนคอยส่งข่าว คอยพูดถึงเรื่องนี้ให้กันฟังอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่มีใครกล้าไปบอกกับเกลนครับ เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจริงๆ และถ้าไปบอกมันอาจจะทำให้เกลนทะเลาะกับเพื่อนเอาก็เป็นได้ เพื่อนๆจึงได้ปล่อยให้มันผ่านไป หลังจากที่จูเลียกลับมาจากเยี่ยมครอบครัว เธอได้แจ้งข่าวร้ายในเชิงข่าวดีไปให้กับเกลนฟังครับ ว่าย่าของเธอตอนนี้กำลังไม่สบาย และหมอบอกว่าให้เริ่มทำใจได้แล้ว เธออาจจะอยู่ได้อีกไม่กี่เดือน ซึ่งแน่นอนว่าย่าของเธอได้ยกมรดกที่มีส่วนหนึ่งให้กับเธอด้วย แล้วเรื่องนี้มันทำให้เกลนที่รู้สึกเครียดทุกวันเริ่มผ่อนคลายมาบ้าง เขารู้สึกโล่งใจมากขึ้น เพราะเงินที่จะได้มานี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพวกเขาเลยก็เป็นได้แต่จูเลียเองก็ยังไม่รู้เช่นเดียวกันว่าจะได้ยอดเงินทั้งหมดเท่าไหร่ และต้องรอดูต่อไปครับ พอผ่านปีใหม่ไปได้ 2 เดือน ช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 1995 อยู่ดีๆเกลนก็รู้สึกไม่ค่อยสบายขึ้นมา คือในช่วงเช้าวันนั้นเขาได้โทรไปลาป่วยกับหัวหน้างาน เนื่องจากมีไข้ขึ้นสูง และปวดท้องมาก จูเลียที่คอยดูแลอยู่ไม่ห่าง ได้ป้อนยา ป้อนอาหาร ไม่ว่าจะเป็นซุปร้อนๆ หรือให้ดื่มน้ำชาอุ่นๆ แต่สิ่งที่แปลกใจคือ อาการของเกลนกลับไม่ดีขึ้นเลยแถมยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ จากรายงานของจูเลียแจ้งว่าเกลนไม่ใช่แค่ป่วยธรรมดา แต่เขาเริ่มมีอาการประสาทหลอน แถมยังเคยพยายามกระโดดลงจากระเบียงอีก นอกจากนี้เขายังพูดจาไม่รู้เรื่อง บอกแต่ว่าหิวน้ำหิวน้ำ และมักจะวิ่งไปที่โรงจอดรถ เพื่อที่จะดื่มน้ำมันอีกด้วย หลังจากที่ผ่านไปได้ 2 วัน อาการไข้ของเขาดูเหมือนจะทุเลาลง แล้วเริ่มกินข้าวได้ตามปกติ เกลนในวันนั้นได้โทรไปหาเพื่อนสนิท และพูดถึงเรื่องเป็นไข้นี้ว่า เขาไม่เคยเป็นไข้หนักอะไรแบบนี้มาก่อนเลยมันเหมือนจะตายจริงๆ มันทรมานมากๆ แม้ว่าตอนนี้อาการของเขาจะดีขึ้น แต่ก็ไม่สามารถลุกยืนได้เหมือนปกติ เพื่อนของเขาหลังจากที่ได้ยินก็รู้สึกเป็นห่วง ซึ่งก็ได้แต่คอยให้กำลังใจกันไป ต่อมาเมื่อถึงวันที่ 3 มีนาคมปี 1995 ตามรายงานแจ้งว่าตอนนั้นจูเลียออกไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ตามร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในช่วงเช้า แต่หลังจากที่เธอกลับมาถึงบ้านอีกทีประมาณบ่ายโมงกว่าๆเกือบบ่ายสองเธอกลับเห็นเขานอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง และเสียชีวิตไปตามลำดับ จูเลียที่ตอนทำงาน เธอคอยแต่รับสายโทรเข้ามาตลอด แต่ครั้งนี้มันเป็นเธอเองที่ต้องโทรหา 911 ครับ ตำรวจที่คอยรับแจ้งถึงเรื่องนี้ถึงกับตกใจไปไม่น้อยครับ เพราะคนที่เสียชีวิตคือหนึ่งในเพื่อนร่วมงาน พวกเขาจึงได้เร่งเดินทางไปยังที่เกิดเหตุโดยด่วน แต่พอถึงที่บ้านของเกลนแล้ว กลับพบว่ามันสายเกินไป เจ้าหน้าที่ไม่สามารถยื้อชีวิตของเกลนให้ฟื้นคืนมาได้ครับ ตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างเป็นคนที่เกลนรู้จักดีทุกคน และเป็นเพื่อนของเขาด้วย หลายๆคนต่างมองตากันและพูดคุยกันแบบเบาๆ โดยที่จูเลียตอนนั้นกำลังอยู่นอกบ้าน ว่าพวกเขาสงสัยว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับจูเลียหรือเปล่า เมื่อวานหนึ่งในเพื่อนที่เป็นตำรวจยังพูดคุยกับเกลนอยู่เลย แต่มาวันนี้กลับเสียชีวิตไปอย่างกระทันหัน มันไม่น่าจะเป็นเรื่องปกติได้ นอกจากนี้เกลนได้เล่าให้เพื่อนที่คุยกันหนึ่งวันก่อนจะเสียชีวิตให้ฟังแบบนี้ครับว่า เขาพูดว่าตอนนี้ไม่รู้ทำไมจูเลียโทรหาธนาคารให้ activate บัตรเครดิตอีก ทั้งๆที่ให้ปิดไปแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องใช้บัตรนี้อีก เพราะหนี้ที่มีอยู่มันมากเกินไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจสอบในบ้านตามปกติเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม แต่ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย ตามร่างกายของเกลนไม่มีการถูกทำร้าย หรือมีการต่อสู้แต่อย่างใด และมันดันไปสอดคล้องกับทีมแพทย์ชันสูตรพลิกศพอีกว่า การตายของเกลนแม้ว่าจะมีอายุได้เพียง 31 ปี แต่สาเหตุการตายถูกระบุว่าเป็นการตายตามธรรมชาติ คือเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายแล้วเสียชีวิตไป มันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ ต่อมาทางครอบครัวของเกลนได้จัดงานศพตามปกติ เพื่อนๆญาติพี่น้องของเกลนต่างมาไว้อาลัยและให้กำลังใจกัน ในขณะเดียวกันภรรยาอย่างจูเลียที่ไปร่วมในงานวันนั้นด้วย หลายๆคนเห็นเธอไม่ค่อยแสดงอาการเศร้าอะไรออกมาสักเท่าไหร่ แถมยังเห็นเธอคุยเล่นกับเพื่อนของเธอ และก็ยิ้มหัวเราะอีกด้วย นอกจากนี้เสียงที่ติดตาเพื่อนเกลนตอนนั้นคือ เธอได้จับมือและนั่งใกล้ชิดดูมีท่าทีสนิทสนมกับผู้ชายคนหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าการจับมือกันเท่ากับเพื่อนหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม เพื่อนๆของเกลนรู้สึกเจ็บปวดที่เธอทำตัวไม่ให้เกียรติเพื่อนของพวกเขาเลย ไม่เพียงแค่นั้นครับ ในวันเดียวกัน เธอได้โทรหาทนายให้ช่วยดำเนินเรื่องเงินประกันอีก และแน่นอนว่ายอดเงินที่เธอจะได้จากการจากไปของเกลนจะอยู่ที่ราวๆ100,000 ดอลลาร์ ซึ่งยอดนี้คือสิ่งที่เธอจะได้หลังจากที่แบ่งกับแม่ของเกลนอีกที บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเธอถึงได้รีบดำเนินการเรื่องนี้เร็วจัง ทำไมไม่รอให้เรื่องมันผ่านไปก่อน แล้วค่อยจัดการ มันดูไม่เหมาะสมเอาเสียเลย แต่สำหรับจูเลียเธอไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เธอเห็นว่าสิ่งนี้เธอสมควรได้ และไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว มันก็ต้องเป็นของเธออยู่ดี ส่วนบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกัน จูเลียได้ประกาศขายบ้านหลังนี้ไปตามลำดับครับ และพอเรื่องทุกอย่างจบลง ทุกคนแม้ว่าจะมีเรื่องที่สงสัยอยู่ในใจ แต่ก็ต่างเก็บมันไว้และ move on ไปกับชีวิตต่อไปครับ เพราะเจ้าหน้าที่ได้ยืนยันออกมาแล้วว่าพวกเขาไม่ได้สงสัยอะไร ส่วนจูเลียเองหลังจากนั้นไม่เคยติดต่อ หรือโทรถามสารทุกข์สุขดิบใดๆกับครอบครัวของเกลนเลยแม้แต่น้อย ต่อมาไม่นานจูเลียได้ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันกับแรนดี้ครับ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน เธอได้ใช้ connection จากทางพ่อและแม่เลี้ยงของเธอในการหางานใหม่ทำ ซึ่งเธอก็ใช้ชีวิตไปตามปกติของเธอ ส่วนเงินประกันที่ได้จากเกลน เธอเองก็เอาไปใช้ด้วยเช่นเดียวกัน ทุกคนอาจจะคิดว่าแรนดี้น่าจะเป็นมือที่ 3 หรือรู้อยู่แก่ใจว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แต่ตามข้อมูลที่ได้มา คือแรนดี้ทราบมาแค่ว่าเธอกับเกลนเป็นอดีตสามีภรรยากัน เธอบอกกับแรนดี้ก่อนที่เกลนจะเสียชีวิตไปว่า เธอได้หย่ากับเกลนไปเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่จะตกลงปลงใจคบหากันตามลำดับ ต่อมาในปี 1995 จูเลียก็เริ่มมีข่าวดีมาให้ทางแรนดี้ได้ปลื้มใจครับ นั่นก็คือพวกเขากำลังมีลูกคนแรกด้วยกัน และลูกคนที่สองก็ตามมาอีกในปีถัดไป ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทั้งสองคนไม่ได้จดทะเบียนหรือจัดพิธีแต่งงานแต่อย่างใด พวกเขาใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ต้องมีพิธีรีตอง หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนอยู่ด้วยกันมาได้สักระยะ จูเลียเองเริ่มมีพฤติกรรมแบบเดียวกับที่เธอเคยทำกับเกลนเลยครับ คือเธอจะเป็นคนที่บ้าอำนาจ ชอบสั่ง ไม่ว่าเธอจะพูดอะไร แรนดี้จะต้องรับฟังและทำตามเสมอ เรื่องดังกล่าวมันค่อยๆ บานปลายไปเรื่อยๆ แรนดี้เองแม้ว่าจะรักเธอมากแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สามารถยอมเธอแบบนี้ไปได้ตลอด พวกเขาจึงมีการทะเลาะกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และได้มีการหยุดความสัมพันธ์กันลง นอกจากนี้ระหว่างที่ทั้งสองคนห่างกันได้สักพัก พวกเขาก็กลับมาคบกันอีกครั้ง และมันจะเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เหมือนตัดกันไม่ขาด เพื่อทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิม ตามรายงานของเพื่อนแรนดี้ได้เปิดเผยว่าจูเลียได้นัดให้เขาไปกินข้าว และค้างคืนด้วยกันเพื่อพูดคุยถึงปัญหาที่ผ่านมา และปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้น เพราะตอนนี้มันไม่ได้มีแค่พวกเขา มันยังมีเรื่องของลูกๆเข้ามาเกี่ยวข้องอีก แรนดี้จึงตอบตกลงไปตามปกติ แต่พอถึงเช้าวันถัดไป วันอาทิตย์ที่ 22 มกราคมปี 2001 แรนดี้เริ่มมีอาการวิงเวียนศีรษะ ไม่สบาย ตัวร้อน ตอนนั้นเพื่อนของแรนดี้ได้ไปหาที่บ้านพอดี แต่กลับพบว่าแรนดี้เหมือนอยู่ในโลกของตัวเอง พูดคุยไม่รู้เรื่อง มีอาการมึนๆ เขาไม่สบายเอามากๆ แถมยังอ้วกออกมาอีก 2-3 รอบ จากนั้นจูเลียและเพื่อนของแรนดี้ออกไปหาซื้อยาด้วยกัน แต่พอกลับมาถึงบ้านกลับพบว่าแรนดี้นอนหมดสติเสียชีวิตไปแล้วครับ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่บ้าน และตรวจสอบสิ่งผิดปกติ มันก็ยังไม่พบอะไรเหมือนกับในเคสของเกลนเลยครับ ทุกอย่างดูธรรมชาติมากๆ ทางแพทย์เองก็ไม่พบอะไรผิดปกติเช่นกัน พอถึงวันจัดงานศพ จูเลียไม่มีสีหน้าของคนเสียใจเลยแม้แต่น้อย เธอดูนิ่งสุดๆ ทุกคนต่างสงสัยว่าเธอทำไมถึงเลือดเย็นได้ขนาดนี้ แต่เธอได้อธิบายออกมาว่าจริงๆ แล้ว เธอก็เสียใจมากๆเหมือนกัน ที่สามีตัวเองต้องมาเสียชีวิตไป แต่ด้วยความที่เธอเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่ง เธอจึงไม่แสดงท่าทางหรือสีหน้าอารมณ์อะไรออกมามากนัก เพราะเธอเองเป็นแบบนี้อยู่แล้ว พอข่าวที่แรนดี้เสียชีวิตได้แพร่กระจายออกไป จนไปถึงหูของทางครอบครัวเกลนและเพื่อนสนิทของเขา มันทำให้หลายๆ คนต่างคิดไปในทิศทางเดียวกัน ต่างคนต่างมองหน้ากันเหมือนรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันคล้ายๆกับเคสของเกลนเลยไม่มีผิด ที่จู่ๆก็ไม่สบาย แล้วก็เสียชีวิตไป พ่อแม่ของเกลนพอทราบเรื่องดังกล่าว พวกเขารู้ทันทีเลยว่ามันต้องเป็นฝีมือของจูเลียอีกแล้วแน่ๆ โดยพ่อแม่ของเกลนได้ติดต่อไปหาพ่อแม่ของแรนดี้ครับ เพื่อพูดคุยหารือเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น และยิ่งพูดคุยกันมากเท่าไหร่ ลักษณะอาการต่างๆ มันยิ่งชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกันหมดจริงๆ หลังจากที่เรื่องทุกอย่างมันยังคงค้างคาในใจของทั้งสองครอบครัว พวกเขาได้ติดต่อหาตำรวจและนักสืบให้ช่วยในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของสองเคสนี้ที เพราะมันจะบังเอิญคล้ายกันมากจนเกินไปหรือเปล่า 4 เดือนต่อมา ตำรวจได้ประกาศว่าพวกเขาจะรื้อคดีของเกลนและแรนดี้มาทำใหม่ ตอนนี้นักสืบพร้อมกับตำรวจนายอื่นๆ ที่ร่วมดำเนินคดีนี้ต่อ ได้ย้อนกลับไปดูภาพถ่ายที่เก็บไว้ทั้งในบ้านของเกลนและโรงจอดรถ มันทำให้พวกเขาบังเอิญไปเห็นกับอะไรบางอย่างครับ ปรากฏว่ามันมีถังน้ำยาหล่อเย็น หรือ antifreeze วางอยู่ข้างๆกับถังแก๊ส พอมาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดอีกทีทำให้พบว่าส่วนประกอบของมันมีสารอย่างเอทิลีนไกลคอลอยู่ด้วยครับ โดยเอทิลีนไกลคอลนี้มีความสำคัญตรงสาร มันมีรสหวานที่สามารถนำไปใส่รวมกับอาหารหรือน้ำดื่มได้ โดยที่มันไม่มีกลิ่นที่แรง และไม่สามารถรู้ได้ว่าใส่ตัวนี้ผสมลงไปในอาหาร พอหลังจากที่สารเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง เข้าสู่หัวใจ และสุดท้ายก็ส่งผลกระทบไปยังไต หากได้รับเข้าไปในปริมาณที่มาก มันอาจถึงแก่ชีวิตได้ ซึ่งในกรณีของเกลนและแรนดี้ มันเป็นอย่างนั้นครับ เช็คไปเช็คมาถังน้ำยาหล่อเย็นนี้ เพิ่งถูกซื้อไปจากหญิงสาวที่มีชื่อว่าจูเลียด้วยจากร้านแห่งหนึ่ง ก่อนที่เกลนจะเสียชีวิต จนทำให้หลักฐานที่เจ้าหน้าที่พบมันแน่นหนาอยู่พอสมควร ที่จะทำให้พวกเขายื่นเรื่องไปถึงศาลเพื่อทำการขอตรวจพิสูจน์ศพใหม่อีกครั้ง และได้ขออนุญาตทางญาติแล้วด้วยครับ พอผลตรวจออกมา ข้อสงสัยที่ตำรวจคิดมาตลอด มันได้ถูกยืนยันออกมาแล้วครับ ทางแพทย์ได้เปิดเผยว่าในร่างกายของเกลนมันมีสารเอทิลีนไกลคอลนี้อยู่จริง ๆ และได้มีการเปลี่ยนแปลงคดีไปเป็นคดีฆาตกรรมแทนแล้วครับตอนนี้ เช่นเดียวกันกับผลของการตรวจสอบศพของแรนดี้ที่ออกมาเหมือนกันเลยครับ โดยมีสารเดียวกันอยู่ในร่างกาย ซึ่งตอนนี้จูเลียตกไปเป็นผู้ต้องสงสัยหลักไปแล้ว พอถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2002 จูเลียถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม และถูกจับกุมไปตามลำดับ เธอจะเตรียมตัวขึ้นไปสู้ในชั้นศาลในลำดับต่อไป ทางฝั่งของจูเลียเองยืนยันเสียงแข็งมาโดยตลอดว่า เธอไม่รู้ไม่เห็น และเธอไม่ได้ฆ่าใครทั้งนั้น เธอบอกว่าเธอบริสุทธิ์จริงๆ ซึ่งในวันที่มีการพิจารณาคดีโดยหลักฐานต่างๆ แม้ว่ามันจะไม่ได้ชี้ชัดไปตรงๆว่า เธอเป็นคนลงมือ แต่วิธีการของเธอหรือการไปซื้อของต่างๆ มันแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดศาลเองจึงได้ตัดสินไปว่าเธอมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม และจะต้องไปชดใช้กรรมในคุกตลอดชีวิตในปี 2004 ครับ ส่วนคดีของแรนดี้ได้มีการตัดสินไปในทิศทางเดียวกันในปี 2007 ด้วย ไม่ว่าเธอจะถูกตัดสินแบบไหน สีหน้าท่าทางของเธอก็ยังดูนิ่งเฉย ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้น หรือรู้สึกท้อใจที่แพ้คดีเลย เธอนั่งฟังแบบตั้งใจเงียบๆ แต่ไม่ได้ร้องไห้ออกมา ตำรวจคาดว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดจากเรื่องเงินล้วนๆ เพราะไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของเธอมันต้องมีเรื่องนี้มาเป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเธอเองไม่ได้แค่เงินประกันจากเกลนเท่านั้นนะครับ แต่เธอยังได้จากแรนดี้อีกด้วย มันจึงทำให้แรงจูงใจของเรื่องทั้งหมดจบที่จุดนี้ครับ ส่วนทางครอบครัวของทั้งสองฝ่าย ต่างคิดเห็นเหมือนกันว่าเธอสมควรจะไปอยู่ในนั้นตั้งนานแล้ว ไม่ควรที่จะต้องรอให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับแรนดี้เลย ถ้าตำรวจใส่ใจในรายละเอียดมากกว่านี้ในช่วงแรก มันคงไม่มีใครต้องมาเสียใจแบบนี้อีก บางครั้งเรามองหาสิ่งที่ขาด จนพลาดสิ่งที่มี และบางครั้งก็เฝ้าหาสิ่งที่ดี จนทำให้สิ่งที่มีนั้นหายไป สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ